คุณกำลังฟัง FM 101 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดปัตตานี คลื่นนี้เกินร้อย คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟัง สวท.ปัตตานี FM 101 MHz จากนี้ไปติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นประจำวันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นประจำวันกับ สวท.ปัตตานี FM 101 MHz ซึ่งวันนี้มีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะสาธารณสุขสงขลาร่วมกับเครือข่ายบริการสุขภาพร่วมรณรงค์รู้เร็วรักษาหายไม่แพร่กระจายไม่ตีตราเนื่องในวันวัณโรคโลก 2567 นายแพทย์สงกรานต์ไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลากล่าวว่า วันที่ 24 มีนาคมของทุกปีสหพันธ์องค์กรต่อต้านวัณโรคและโรคปอดนานาชาติกำหนดเป็นวันวัณโรคสากล วัณโรคเป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจที่ยังคงมีการระบาดและเป็นปัญหาทั่วโลกเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียติดต่อจากคนสู่คนโดยผ่านทางละอองเสมหะขนาดเล็กจากการไอจามเมื่อเชื้อวัณโรคเข้าสู่ร่างกายจะไม่แสดงอาการป่วยทันทีแต่จะค่อยๆแสดงอาการต่างๆชัดเจนขึ้นหากมีอาการไอติดต่อกันเกิน2สัปดาห์ไอมีเสมหะปนเลือดหรืออาจมีอาการอื่นร่วมด้วยเช่นไอแห้งๆไข้ต่ำๆตอนบ่ายๆหรือค่ำเบื่ออาหารน้ำหนักลดอ่อนเพลียควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาเชื้อวัณโรคทันที วัณโรคสามารถรักษาให้หายขาดได้โดยต้องกินยาให้ครบตามแพทย์สั่งอย่างน้อย 6-8 เดือนไม่หยุดการรักษาหรือหยุดยาก่อนกำหนดงดสูบบุหรี่หรือดื่มสุราบ้วนเสมหะในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดและทำลายโดยการเผาเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคและปิดปากจมูกทุกครั้งเวลาไอหรือจาม วิธีการป้องกันไม่ให้ป่วยด้วยโรควัณโรคโดยการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ5หมู่สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยหรือในที่ชุมชนแออัดล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนสัมผัสจมูกและปาก สำหรับวันวัณโรคสากลปี 2567 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขในสังกัดทุกแห่งร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์ภายใต้แนวคิดรู้เร็วรักษาหายไม่แพร่กระจายไม่ตีตราเชิญชวนให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มด้อยโอกาสเข้าร่วมตรวจคัดกรองวัณโรคได้แก่ผู้ที่อาศัยร่วมบ้านกับผู้ป่วยหรือสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยผู้ติดเชื้อ HIV ผู้ป่วยเอดส์ผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปและมีโรคร่วมแรงงานข้ามชาติผู้ติดสารเสพติดและบุคลากรสาธารณสุขเข้าร่วมคัดกรองวัณโรคโดยการเอ็กซเรย์ปอดอย่างน้อยปีละ1ครั้งไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการก็ตามหากมีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดได้สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านหรือสายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ www.radiopattani.prd.go.th สวท.ปัตตานี ข่าวสารเพื่อปวงชน